เศรษฐกิจและทางการศึกษา นับถึงวันนี้มีผู้ติดเชื้อของจังหวัดนครศรีธรรมราช นับเป็นจำนวนประมาณ แปดร้อย คนเศษ ทางเครือข่ายสุขภาพลานสกาจึงได้ริเริ่มทำโครงการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ลานสกาสู้โควิด อันหนึ่ง ภูมิคุ้มกันหมู่เป็นเป้าหมายเป้าหมายเดียวเท่านั้นที่สามารถทำให้ชาวนครกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติเหมือนเดิม ไปเดินตลาดซื้อของตอนเช้า ไปดูหนังในโรงภาพยนตร์ ตั้งวงกินน้ำชาเสวนาตอนเย็น เด็กๆไปเรียนหนังสือกับคุณครู และเล่นกับเพื่อนที่โรงเรียน ผมคิดว่าทุกคนฝันถึงชีวิตแบบนั้นและอยากให้มันกลับมาอีกครั้ง ความฝันอันนั้นวิถีชีวิตแบบนั้น พวกเราสามารถช่วยกันสร้างขึ้นได้ เราสร้างอนาคตนั้นได้โดยอาวุธเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น คืออัตราส่วนการได้รับวัคซีนในคนนครต้องเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คนนครเดินมา สิบ คน จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว เจ็ด คน ทีมงานลานสกาจึงใช้ Immune Wristband เป็นเครื่องมือ เครื่องมือหนึ่งที่ช่วยให้ภารกิจการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ประสบความสำเร็จ โดยจุดประสงค์ที่คาดหวังจะเกิดกับโครงการนี้คือ หนึ่ง บุคลากรทางการแพทย์ทุกโรงพยาบาลที่ฉีดวัคซีนครบแล้วใส่ wristband เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้รับบริการ สอง คุณครูในโรงเรียนพ่อค้าแม่ค้าใส่ wristband เมื่อได้รับภูมิคุ้มกันจะสร้างความมั่นใจให้สามารถเปิดตลาดเปิดโรงเรียนได้อีกครั้ง สาม ประชากร ประชาชนที่ได้รับ wristband จะได้รับส่วนลดโปรโมชั่นจากกลุ่มผู้ประกอบการเพื่อสร้างแรงจูงใจให้ให้อยากฉีดวัคซีน สี่ สร้างความหวังให้กับประชาชน ถ้าประชาชนเห็นคนใส่ wristband เยอะมีภูมิคุ้มกันเยอะทำให้อยากจะไปฉีดยาด้วยเหมือนกัน เสมือนเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ที่ทำให้คนรู้ว่าการช่วยฉีดวัคซีนกันเยอะๆ แล้วเรื่องในครั้งนี้วิกฤตการณ์ในครั้งนี้จะจบลงได้ พวกเราทุกคนคาดหวังถึงวิถีชีวิตก่อนการระบาด เป้าหมายที่จะไปถึงจุดนั้นได้คือภูมิคุ้มกันหมู่
ไม่ทำคลิปแต่ว่าอัดอัดยาวๆหน่อยเป็นเรื่องเป็นราวหน่อย
อาวุธเพียงหนึ่งเดียวที่จะฝ่าฟันไปถึงจุดนั้นได้คือวัคซีนครับ
โรคระบาดที่กำลังแพร่จำนวนมาก ในการรักษาดูแลให้ยาให้ดีที่สุด วิธีที่รองลงมาก็คือการรักษา ถามกันว่าเราเป็นโรคเราไม่สบาย เรามียาจำหน่าย แต่ทำไมพอโควิดมาเราไม่มียาจำหน่ายให้พี่น้องประชาชนซื้อ วันนี้หลายประเทศมีวิทยาการนวัตกรรมที่ก้าวหน้า สามารถผลิตยาขึ้นมาสู้กับโควิดได้ แต่พอดูเรื่องของพันธุกรรมที่เป็นเชื้อโรค ดูลักษณะของการแพร่ระบาดนั้น ยังมีอีกหลายยก เพราะไม่แน่ใจว่าเราสู้กับโรคติดต่อมาหลายโรค ในประเทศไทย จนเป็นที่ยกย่องของ ดับเบิลยู เอช โอ ว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศแนวหน้าในการสู้กับโรคติดต่อที่ระบาดรุนแรงมาตลอด ทำไมถึงเราไม่ใช้ยาก็เพราะว่าเรายังกังวลว่า ไม่รู้ว่าโอกาสของการดื้อยา ที่เกิดขึ้นนั้นจะกระทบ กับพี่น้องเราขนาดไหน ไม่สามารถกินยาได้เป็นร้อยแปดชั้นมันยังไม่รู้ความหมาย การสร้างภูมิคุ้มกันเนี่ยที่ผมบอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก ไม่เฉพาะคนลานสกาเลย มันเป็นเกราะกำบังและเป็นภูมิต้านทานของชาวนครศรีธรรมราช และมันเป็นเกราะกำบังให้ประเทศไทย ที่สำคัญมันจะสร้าง ระบบเศรษฐกิจระบบความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องชาวลานสกาชาวคีรีวงศ์ชาวขุนทะเลหรือชาวที่เราทำงานที่เป็นอัตลักษณ์ว่าเป็นเมืองที่อากาศดีที่สุด เพราะฉะนั้นทุกคนนะครับ ทั้งจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ลงทะเบียนวัคซีนวันนี้จำนวนมาก แต่ผมอยากจะบอกว่าวันนี้ที่เลือกมาที่นี่และมาชื่นชมกับที่นี่ ในเปอร์เซ็นต์ของสัดส่วนทุกอำเภอที่ลงทะเบียนวัคซีน ชาวลานสกาลงทะเบียนมากที่สุดในจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ และเป็นเรื่องที่ส่งตัวนี้ออกไปนั้นพอคนเขาอ่าน ทุกจังหวัด ความเชื่อมั่นมันเกิด ความเชื่อมั่นของผู้บริหารประเทศของรัฐบาลจึงให้ความสำคัญกับพี่น้องลานสกา ท่านเป็นคนแรกๆของนครศรีธรรมราช ที่ใช้คำว่าสร้างภูมิคุ้มกัน ในการที่จะเดินหน้าสู้กับภัยโควิด
ครับผมวันนี้นะครับเราจะชนะโควิดไปด้วยกันด้วยการฉีดวัคซีนนะครับสร้างภูมิคุ้มกันหมู่นะครับเพื่อจะให้พี่น้องคนไทยนะครับผมเดี๋ยวเราจะขออนุญาตเก็บภาพนะครับภาพประทับใจนะครับ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพิธีเปิดนะครับผม วันนี้เราต้องชนะโควิดไปด้วยกันนะครับผม